หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตาเนาะสำหรับขนมชนิดนี้นะฮะชื่อว่าขนม baklava เป็นขนมตุรกีนะฮะอาจจะเคยเห็นใน TikTok เนาะเป็นขนมตุรกีที่ผู้สาวตุรกีนิยมทำเนาะโดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลไบรัมของตุรกีนะฮะเขาก็จะนิยมทำการโชว์ skill เนาะในการทำอาหารแล้วก็แจกคนแถวบ้านนะฮะกินกับชาอร่อยนะฮะไส้เขาก็จะมีเป็นไส้ถั่วปั่นนะฮะเป็นวอลนัทนะฮะหรือจะเป็นถั่วพิสตาชิโอก็ได้ถั่วอะไรก็ได้เนาะแต่ว่าถั่วเขานิยมใช้สุดก็ถั่ววอลนัทนี่แหละรูปทรงหัวสมองนี่แหละนะฮะเอาไปปั่นเนาะเป็นไส้แล้วก็จะมี แป้งที่บางๆมากๆนะฮะนี่แนะนำให้ซื้อเอาดีกว่าเนาะถ้าทำมันต้องทำยากมากเพื่อนๆมันต้อง เป็นแป้ง phyllo นะฮะ phyllo pastry สามารถซื้อได้ตามห้างใหญ่ๆทั่วไปเนาะ นี่แป้งมันจะเหนียว บางเหมือนกระดาษ แล้วเขาก็ระหว่างชั้นแป้งเนี่ยเขาก็จะเอาเนยแท้นะถ้าเนยแท้มันจะอร่อยกว่าเนาะมาการีนไม่อร่อยนะฮะ เนยเนี่ยเขาจะเอาไปต้มกับน้ำมันเนาะผสมกับน้ำมันพืชนะฮะเขาก็จะมาทาระหว่างชั้นเพื่อให้เป็นแบบชั้นกรอบๆอ่ะต้องมีเนยนะฮะใส่เนยเยอะมาก และทีนี้ พอใส่เนยปุ๊บเขาก็จะโรยด้วย ถั่วปั่นนั่นแหละถั่ววอลนัทปั่นหรือเป็นรูปทรงมันมีรูปทรงหลายแบบเนาะ พออบเขาก็จะไปอบนะฮะพออบเสร็จเขาก็จะราดด้วยน้ำเชื่อมนะฮะน้ำผสมน้ำตาลแล้วก็ใส่มะนาวลงไปเพื่อป้องกันการแข็งตัวเนาะเขามีหลายรูปทรงมากเลยเป็นสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนเป็นเนี่ยม้วนๆแบบนี้นะฮะเป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือเป็นม้วนโรนะฮะแล้วเป็นย่นๆเหมือนไส้กรอกเหมือนหม่ำอ่ะเพื่อนๆนะฮะ มันจะหอมเนยแล้วก็มีความมันของถั่วนะฮะกินกับชาคงมันเข้ากันอร่อยนะฮะเพื่อนๆลองไปดูได้แล้วซื้อมาทานได้นะ